ท่าที่ 8 เป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตน เป็นท่ากายบริหารส่วนแขน ข้อมือ และนิ้วมือ แก้ลมในแขน ท่าเตรียม นั่งชันเข่าข้างซ้าย และเหยียดแขนข้างซ้ายออกไปข้างหน้า ให้อยู่ในระดับเดียวกันกับหัวไหล่ โดยไม่พักมือไว้บนหัวเข่า ใช้มือข้างขวาจับนิ้วมือข้างซ้ายที่เหยียดออกไปให้ฝ่ามือตั้งขึ้น ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับออกแรงดันมือข้างซ้ายที่เหยียดออกไป ต้านกับการดึงปลายนิ้วข้างขวาเข้าหาตัว โดยแขนทั้งสองข้างเหยียดตึง กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับปล่อยมือที่จับไว้ กางนิ้วมือข้างซ้ายที่เหยียดออกไปให้เต็มที่ กรีดนิ้วหรือพับนิ้วมือลงทีละนิ้วจนครบ หักข้อมือลงและลดมือมาไว้ข้างลำตัว ทำซ้ำเช่นเดิม โดยเปลี่ยนเป็นนั่งชันเข่าขวาและเหยียดแขนขวา ทำสลับกันซ้ายขวานับเป็น1ครั้ง ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง